รอบนี้ให้ราคาขึ้นกว่าเก่าเด้อพ่อ เถ้าแก่ให้มา แม่นจ้ะ
ขึ้นมันบ่มีหมู
<laughs> เพิ่นส่งไปรอบเมื่อกี้ รอบที่หนูมากับพ่อไปละ พอเพิ่นส่งไป เถ้าแก่ทางกรุงเทพฯ ขึ้นมา ฮอดบ่ บ่ฮอดบ่ อ๋อ มันบ่ทันหมด แต่สั่งมีอยู่ สั่งเบิ่งบ่ หรือว่าบ่ต้องสั่ง แม่ใด ตัวใด แม่นี่ใกล้จะออกแล้วตัวนี้ นม สวัสดีแม่นะ มาลุ้นกันค่ะ น้ำหนักฮอดบ่ เอา สั่งรอบสอง
สามสี่
เบิ่งอยู่ว่าหมูมันเป็นอะไรเนาะ
เอาหัวอาหารไปล่อฝั่งพุ้นบ่พ่อ เอาแม่นั่นออก
บ่ได้กินหยังเลย แต่ว่าก็บ่น่า
หลังจากที่แม่รวบรวมคอกพ่อเพิ่นแล้วนะคะ แม่ก็มารวบรวมอีกคอกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศคอกหมูอีกคอกหนึ่งนำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นหมูรุ่นนะคะ ที่อันนั้นเพิ่นขุนไว้นะคะ สำหรับขายเป็นเนื้อให้คนในหมู่บ้านนะคะ อันนี้จะเป็นลูกหมูแม่ลูกอ่อนเนาะ แม่ลูกอ่อน แต่ว่าลูกแนมเบิ่งน้ำหนักน่าจะบ่ทันได้ฮอดนะคะ น้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณสัก 2 โลนะคะ คิดว่าอีกประมาณจัก 3 อาทิตย์เนาะ น้ำหนักน่าจะพอ เดี๋ยวแม่จะจั่งจะโง่มาใหม่อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งกันค่ะ อยู่ข้างๆ กันนี่แหละ แม่เพิ่นว่าคอกนี้น้ำหนักน่าจะได้นะคะ น่าจะได้ เฮาก็จั่งค่อยมาคัดเบิ่งนะคะ เอาตัวใดที่น้ำหนักฮอดไปก่อนนะคะ ตัวใดน้ำหนักที่บ่ฮอด แม่ก็จะมารวบรวมให้ในรอบถัดไปเนาะค่ะ คอกนี้ก็ถือว่าแม่ลาวเลี้ยงหลายคอกเติบเลยนะคะ เลี้ยงหลายโตเนาะค่ะ
จั่งใด๋มันจะเที่ยวได้
คอกกว้างเนาะ หายบ่นี่แม่ โอ้ย หายอยู่เด้เนาะ กลางคือๆ
บ่ได้ บ่ได้ดิ
แม่น
บ่เป็นหยัง
หมูแม่นี่ทรงคือจะหายนะคะ เพราะว่าได้กลิ่นแปลกๆ จากแม่ เพราะว่าแม่บ่ได้เป็นคนไปเลี้ยงนะคะ ก็เลยว่าจะให้แม่ผู้ที่เป็นเจ้าของหมูนะคะ ลงไปไล่ให้เนาะ เพราะว่าแม่บ่กล้าเข้าไปไล่เองนะคะ เพราะว่าเฮาก็ต้องระวังไว้นำค่ะ เพราะว่าบางเทื่อหมูหวงลูก เพิ่นก็จะเกิดอาการหงุดหงิด แล้วก็จะแล่นมากัดเฮาได้นะคะ ฝีมือของเราอยู่ตอนนี้ <laughs> ขนาดแม่ลาวเข้าไปจับเองนะคะ ก็ยังมีอาการหวงเลยค่ะ แม่ลาวก็ระวังเหมือนกันนะคะนั่น คืออันนี้เป็นอาการปกติสำหรับแม่หมูนะคะ นี่นะคะ คือ
มาครับ มา
คอกนี้แม่ก็เลือกคัดมาได้ทั้งเบิดสี่โตนะคะ เดี๋ยวแม่จะไปคัดเบิ่งอีกคอกหนึ่งนะคะ ว่าน้ำหนักจะฮอดบ่
ตัวนี้คือสิผ่านไว้ มันหนักกว่าหมู่ <laughs> แม่มึงมันเต็ม
ตัวนี้เป็นสี่โตนะคะ
เต็มอยู่เนาะตัวนี้เนาะ
ที่เหลือน้ำหนักบ่ฮอดนะคะ
เบิดแล้วนะ
เดี๋ยวรอบหน้าแม่ก็จะแวะเวียนมาใหม่นะคะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้น้องแก้มเสมอมานะคะ
ร้อนแรง
สวัสดีค่ะ